สวัสดีเพื่อนๆทุกคนจ้า มื้อนี้มาพบกับช่องคุณย่า PaPlearn คือเก่า มื้อนี้คุณย่าสิพามาผัดแตง ผัดแตงเนาะจ้ะเนาะ มีอะไรในตู้เย็นเราก็เอาออกมาทำ แล้วก็มีหมูยอ กระเทียม ซอสหอย ซีอิ๊วขาว กุ้งแห้ง ไข่2 ฟอง กุ้งแห้งนี่เราต้องเอาไปล้างก่อนนะคะ ล้างแช่น้ำแล้วก็ล้างให้สะอาด เพราะว่าเขาอาจจะเค็ม มีเศษผงเศษอะไรเราก็ล้างให้เรียบร้อยเนาะ แล้วก็มีนี่ค่ะ ผงนัว รสดีนะคะ รสดี น้ำปลาค่ะ น้ำปลา น้ำตาลนะคะ น้ำตาลทราย มาค่ะ ลงมือผัดกันเลยเนาะ มาลงมือผัดเลย ใส่น้ำมันลงไปจ้ะ ใส่กระเทียมลงไป ผัดกระเทียมก่อนเนาะจ้ะเนาะ ผัดกระเทียม เหลืองแล้วเนาะ เราก็ใส่กุ้งแห้งลงไปค่ะ กุ้งแห้งลงไปผัด จากนั้นก็ใส่หมูยอค่ะ ผัดหมูยอของเราให้เหลืองก่อนเนาะ เพื่อนๆ ให้สุกให้เหลือง หมูยออุบลค่ะเนี่ย ไม่ใส่แป้ง เนื้อล้วนๆ เหลืองดีแล้วเนาะเราก็จะใส่ พระเอกของเราค่ะแตงกวานี่เอง จากนั้นเราก็จะมาเริ่มปรุงค่ะ ใส่ผงนัวค่ะ ใส่หลายแซ่บหลาย ซีอิ๊วขาวค่ะ1ช้อน ซีอิ๊วขาว1ช้อนโต๊ะ น้ำมันหอยก็1ช้อนโต๊ะค่ะ เดี๋ยวเราไม่พอเราชิมดูค่อยใส่ใหม่ก็ได้นะคะ แต่ว่ากินเค็มก็ไม่ดีเนาะ เอากำลังดีพอค่ะ จากนั้นเราก็ใส่น้ำตาลทราย ประมาณ1ช้อนชาละค่ะ ใส่น้ำปลาอีกนิดหน่อยนะคะ แล้วก็จะใส่ผงนัวนิดหน่อยนะคะเพื่อนๆ นิดเดียว เพราะว่าเราใส่ ไม่ใช่สิรสดีรสดี ใส่รสดีนิดหน่อยค่ะ ต่อไปเราใส่ไข่ค่ะ เราจะใส่ไข่ขั้นตอนสุดท้าย อย่าเพิ่งคนนะคะ รอให้ไข่เขา สุกก่อน คนค่ะคน เสร็จแล้วปิดแก๊สได้เลยค่ะ พร้อมเสิร์ฟค่ะ มากินด้วยกันนะคะเพื่อนๆ อร่อยมากคุณย่าชิมแล้ว รสกลมกล่อมพอดีเลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ มาเพื่อนๆมาทานด้วยกันจ้า ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามจนจบคลิปนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยจ้า สำหรับวันนี้คุณย่าก็ขอให้เพื่อนๆทุกท่านโชคดี มีตังใช้ อย่าเจ็บอย่าจน เดินทางไปไหนก็ขอให้ปลอดภัยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีจ้า